มาดูต้นบุกกันค่ะ ภาษาผู้ไทยเรียกว่าต้นกระเดือยค่ะ มันจะคันนะคะ เรา ไม่นิยมมามา เอ่อทำอาหารนะ แต่ก็มีนะที่แบบว่าเอาไปต้มใส่เนี่ย เวลาเราต้มหน่อไม้ค่ะ เราอยากจะให้มันจืดเร็ว อยากจะให้มันหายขมเร็วๆอย่างเงี้ย ก็จะตัด เนี่ย ต้นเดือยนี่นะเนี่ยตรงลำต้นมันเนี่ย ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ต้มไปพร้อมกับหน่อไม้ค่ะ รู้สึกว่าที่อื่นเขาจะ เอาไปประกอบอาหารนะคะ ไปกิน ก็ ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงนะ แต่รู้สึกว่าพื้นที่อื่นเขาจะกินนะคะ บางที่ก็อาจจะ กินสดนะ เป็นต้นบุกป่า อันนี้ก็ป่าหรือเปล่าอยู่ที่นาค่ะ เราไม่นิยมกินนะ ต้นมันก็เลยสูง ก็มีอยู่หลายต้นนะ มันก็จะอยู่ตามป่า ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ ที่นา ตัวนี้ก็โตแล้ว มันก็มีหลายต้นอยู่ ไม่ได้เอามาปลูกนะคะ มันก็ มันก็เคย มันเกิดขึ้นเองอะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เราก็ไม่ได้ กำจัดอะไรมัน มันอยากขึ้นมันก็ขึ้นนะ นี่อันนี้ก็ต้นเล็ก บางที่ก็มันก็จะต้นใหญ่ แล้วก็สวยค่ะ โดยเฉพาะในป่าเนาะ ที่แบบอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย รู้สึกว่ายางมันจะคันนะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะ เห็น บางที่เขากินสดเลย เฮ้ยเจออะไร ต้นสะเดาค่ะ อันนี้ไม่ได้มาปลูกนะ มันขึ้นเอง นกน่าจะแบบว่าคาบเม็ดมันมา แล้วมันก็มาเกาะอยู่ต้นมะขาม คงมาคายทิ้งไว้มั้ง เนี่ย ต้นสะเดา ถ้าใครอยากได้ก็ มาขุดเอาไปปลูกได้เลยค่ะ ให้ฟรีค่ะ ต้นสะเดา ต้นกระถินก็มี กระถินนี่เราก็ ไม่ได้ปลูกนะ นกเอามาอีกเหมือนกัน สงสัยนกจะปลูกให้อ่ะ ไม่ค่อยมีแดดก็ร้อนอยู่เหมือนกัน อุ้ยของนามาแล้ว เดี๋ยว เรารีบไปดีกว่าค่ะ ถือมีดถือพร้ามาด้วย ต้นกระเดือย ต้นบุก สวยค่ะ